บายดีพี่น้อง มื้อนี้ข้อยมาเห็นกะปอม กะปอมบ่ครับ หรืออิหยังนี่
อีกัวน่า
โอ้ อีกัวน่าบ่ครับ
จ้า
เพิ่นชื่อว่าจั่งใดนี่ อีกัวน่า
อันนี้พี่เอสเพรสโซ่ อันนั้นคาปูชิโน่
อันนี้คาปูชิโน่
จ้า
คือนอนตลอดครับ
เอา เพิ่นก็ลงน้ำแล้วเพิ่นก็มา
เพิ่นอาบน้ำเพิ่นก็ตากแดดตัวเนี่ย เอ้ย เจ้าสิอุ้มถ่ายรูปกับเจ้า
เฮ้ย บ่กล้าครับ คือว่าใส่ส่งเนาะ คือบ่นุ่งส่งเนาะ
โอ้ย
อันนั้นตัวเมีย อันนี้ตัวผู้
อ๋อ อันนี้ตัวเมีย อันนี้ตัวผู้ ตัวผู้นี่เพิ่นสิมีอันหม่องคางนี่บ่ครับ
จ้า พี่เอสนี่แหละ
พี่เอสนี่เอสเปรสโซ่
คือพี่เอส
โอ้ย ถ่มน้ำลายพร้อม
พี่เอสบอกว่าเหม็นจังบ่ เหม็นคาปูบ่ ฮะเอส
เพิ่นมีลูกบ่ครับ
มีอยู่ค่ะ มี มันมีไข่
อ๋อ มีไข่เนาะครับ
จ้า
ต้องผูกไว้เนาะ บ่ผูกก็ โอ้ย แล่นไปเนาะ
บ่ เพิ่นก็ขึ้นกกไม้ ค้านเอาลง สิเอาไปเข้าบ้านยามมื้อแลง
ขึ้นแล้วลงบ่ได้บ่ครับ
ลงได้อยู่แล้ว ลงคือเก่า
ตัวจักมื้อวนสิหวนมาหาผู้ข่อย
ตัวผู้สิมีคางใหญ่ๆ ครับ
จ้า นี่แหละ
ตัวเมียก็สิเป็นหน้าแหลมๆ พี่น้อง นี่แหละครับ อันนี้ก็คาปูชิโน่
จ้า
สาวคาปู อันนี้ กับบ่าว
บ่าวเอสเพรสโซ่
บ่าวเอสเพรสโซ่ โอ้ คือสำบายแท้ ลงน้ำแล้วก็มา
กิน
อาบแดดเนาะ
กินแต่เค้กอเมซอนพุ้นเด้นี่เพิ่นนี่
บ่ครับ กินเค้กอเมซอนก็เป็นบ่นี่
เอ้ย กินของแพงพร้อมของคุณพัฒนาพุ้น
โอ้ บ่
แม่นบ่เอส เอส
โอ้ จักปีแล้วครับเอื้อยนี่
เอามาเลี้ยงจักปี บ่แม่น ยายจอน 3 ปีนี่บ่ 3 ปีนี่ค่ะ
บ่ครับ
พี่เอส พี่เอส เอส เอสครับ
โอ้ พี่เอส
เอสเพรสโซ่
เอสเพรสโซ่
เพิ่น
โอ้ อ้าปาก อ๋อ ปกติเพิ่นกินหยังครับนี่ เอาหยังป้อน
เค้กกับอันผักบุ้ง
กินเค้ก
จ้ะ
อันนี้กินบ่ อันนี้กินเค้กเป็นบ่
กินคือกัน
โอ้ย แม่นบ่นี่
กินเค้กกับกินผักบุ้ง
ปาด อ้าปากใส่กล้องครับ
กล้วย เพิ่นได้ออกกล้องที่นี่
ยูทูบ บ่ ได้ถ่ายรูป สิลงยูทูบ
อ๋อ ได้ถ่ายรูป พูดหน้า พูดหน้า
โตโต้สโนแย้ม เออ เว้ย เท่แต่ว่า เท่แต่ว่า ฟังรู้เรื่องเนาะนี่เนาะ
จ้ะ
โอ้ เว้าฟังลาวได้บ่ครับ
ก็เว้าลาวก็ได้ค่ะ
อ๋อ เว้าลาวหั่นน่ะ ทักทายข่อยล่ะ
เว้าลาวก็ได้
อันนี้เป็นผัวเนาะ อันนี้เป็นเมียบ่
จ้ะ
อ๋อ เพิ่นเป็นผัวเมียกัน เพิ่นไข่จักเทื่อล่ะครับ
ไข่
ไข่หลายเทื่อ
หลายเด้อค่ะ แต่ว่าแบบน้ำมันท่วม
2 ปี
น้ำมันอันนั้น มันถืกน้ำมันเลยฟอ
ไข่มันเลยฟอ
ไข่เทื่อละหลาย
โอ้ ไข่เทื่อละหลายเนาะครับ โอ้
ขึ้นมาโชว์หน้าเฮา
วิ วิ อันนี้
คาปูชิโน่
คาปูชิโน่ อันนี้คาปูชิโน่พี่น้อง
น้องคาปู
คาปูชิโน่ อันนี้ครับ
สวย
อันนี้เอสเปรสโซ่ กินเค้กเป็นอาหาร บ้า มันคือเท่แท้พี่น้อง แต่เกิดมา
ผัก
โอ้ กินเค้ก กินผัก กินแตงโมบ่ครับ โอ้ สวยสวยสวย ต้องผูกไว้เนาะครับ โอ้ โอ้ เนี่ยครับ อาหารของเขา เขากินเค้กอีหลีพี่น้องเอ้ย ว้า มาเท่แท้วะ โอ้
อาหารเขา
อ๋อ โอ้ เอ้า กินเค้กอีหลีพี่น้อง เอ้า ยำ โอ้ อีกัวน่าเนาะครับเนี่ยเขาเอิ้น กะปอมใหญ่เนาะ บ้า กินเค้กพี่น้อง แต่เกิดมาข้อยก็บ่เคยเห็น กาแฟกินเป็นบ่กาแฟ
บ่
กาแฟบ่กินเนาะ <laughs> โอ้ ตาฮักของเพิ่นเนาะ เล็บเพิ่นพี่น้อง เล็บเพิ่นว่าแม่นเล็บไก่พี่น้องเอ้ย เนี่ย สาวเอสเปรสโซ่กับบ่าวเอสเปรสโซ่กับสาวคาปูชิโน่ สัญชาติยโสธร ประเทศยโสธร สองสาว อุ้ย หนึ่งหนุ่มเนาะ หนึ่งหนุ่ม หนึ่งหนุ่มแม่นบ่ อยากกินอีกแล้วบ่หัวหน้า โอ้ มีเหนียงอยู่ตรงนี้เนาะ ตรงคอเนาะ ครับ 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 โอ้ สุดยอด สุดยอด ครับ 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 โอ้ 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 ครับผม โอเค ขอบคุณพี่น้องที่ให้เกียรติรับชมช่องโตโต้สโนว์แย้ม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนำเด้อครับ ขอบคุณหลายๆ หุย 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 เพิ่นมาแล้วพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ครับ โอ้ ตาฮักของเพิ่นนี่แหละเนาะ แต่ข่อยเกิดมาข่อยก็บ่เคยเห็นเด้อพี่น้องเด้อ นี่เด้อ กะปอมมากินขนมเค้ก ว้าว สุดยอด เอา ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับ ฝากต้อน ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ